ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่กำลังพลเข้ารับการรักษาอาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาลค่ายสุรนารี บรรยากาศการท่องเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติภูเรือคึกคักนักท่องเที่ยวเดินทางมาสัมผัสอากาศหนาวเย็นและชมแสงทองยามเช้าบนยอดภู จังหวัดสกลนครจัดงานนมัสการองค์พระธาตุเชิงชุมและหลวงพ่อพระองค์แสนโดยมีนางรำกว่า 6,000 คนร่วมรำบูชาถวายองค์พระธาตุเชิงชุม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการข่าวอีสานวันนี้ประจำวันจันทร์ที่ 29 ธันวาคม 2568 ค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันพริ้งทิติมาด่านวิบูลย์นะคะ และก็น้องดูดีสิรินประเสริฐสังค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่จันทร์สุดท้ายของปี 2568 กันแล้วนะคะยังคงติดตามข่าวสารกันได้อย่างต่อเนื่องนะคะ3ช่องทางด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นทางระบบทีวีดิจิทัลนะคะกดหมายเลข11นะคะก็จะมาพบกับพี่พริ้งแล้วก็หนูดีตอนนี้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงช่องทาง Facebook Fanpage นะคะ NBT ภาคอีสานนะคะในช่องทางนี้อยากให้คุณผู้ชมนะคะที่รับชมมาคอมเมนต์กันหน่อยว่าได้เดินทางกลับบ้านกันหรือยัง
ได้เลยนะคะ
และช่วงนี้การจราจรเป็นยังไงกันบ้างนะคะรวมไปถึงทาง YouTube Channel ด้วยนะคะในช่องของ News NBT KhonKaen นะคะก็เข้าไปกด Subscribe แล้วก็ติดตามรับชมข่าวสารได้ค่ะ
ค่ะปลายปีแบบนี้นะคะหลากหลายที่เนี่ยก็จัดกิจกรรมนะคะรวมถึงหลายๆคนเนี่ยอยู่กับระหว่างช่วงของการเดินทางนะคะมิตรภาพติดมากๆนะคะเพราะฉะนั้นต้องวางแผนกันสักนิดนึงซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราสองคนจะพาไปติดตามนะคะว่ามีจุดไหนบ้างนะคะที่จะอำนวยความสะดวกสามารถที่จะจอดนะคะแวะนอนพักได้ค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะแล้วก็รวมไปถึงในอย่างพื้นที่จังหวัดขอนแก่นเองนะคะ
ค่ะ
อันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมไปด้วยเลยนะคะกรุณาหลีกเลี่ยงเส้นทางเนาะในบริเวณประตูเมืองขอนแก่นนะคะเซ็นทรัลขอนแก่นนะคะแล้วก็ถนนมิตรภาพนะคะฝั่งเซ็นทรัลนะคะอาจจะมีการปิดการสัญจรเนื่องจากว่าจะมีการเตรียมพื้นที่นะคะในการจัดงานฉลองเทศกาลปีใหม่
ประตูเมืองขอนแก่นค่ะ ใช่ใช่
2569 นั่นเองค่ะยังไงก็วางแผนการเดินทางเส้นทางในช่วงนี้ด้วยนะคะเพราะว่ามีปริมาณรถเนี่ยเข้ามาในตัวเมืองขอนแก่นเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย
จริงค่ะ
ค่ะและก็รวมไปถึงปริมาณรถที่จะหลั่งไหลเข้าภูมิลำเนาและไปท่องเที่ยวด้วยในช่วงนี้นะคะเพราะว่าอากาศเริ่มกลับมาหนาวอีกแล้ว
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ดีใจจังเลยที่กลับมาเย็นอีกครั้งรับปีใหม่
ถูกต้องเลยค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวจะได้พาคุณผู้ชมนะคะไปดูการท่องเที่ยวนะคะในโซนภาคอีสานก็คงจะหนีไม่พ้นจังหวัดเลย
หนาวสุดนะคะ
ที่หนาวสุดนะคะหลายคนก็อยากจะไปสัมผัสอากาศหนาวๆนะคะอยู่ที่เมืองเลยนะคะรวมไปถึงที่จังหวัดสกลนครด้วยนะคะเดี๋ยวจะได้พาคุณผู้ชมไปกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะแต่ว่าในช่วงนี้นะคะเราสองคนค่ะขอนำคุณผู้ชมนะคะได้ร่วมรับชมสารคดีนะคะเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติค่ะสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงขอเรียนเชิญรับชมค่ะ
ยาบ้าและยาเสพติดทั้งหลายกำลังทำลายสังคมไทยอย่างน่ากลัว ข้าพเจ้าไม่สบายใจเลย ที่มีข่าวว่ายาบ้ามีขายทุกตรอกซอกซอย แม้กระทั่งในโรงเรียนหรือในวัด ผู้ผลิตยาเสพติดและผู้ขายกำลังทำตนเป็นฆาตกร ฆ่าลูกหลานไทยอย่างเลือดเย็น น่าเป็นห่วงเหลือเกิน เมื่อพ.ศ. 2546 ข้าพเจ้าได้เคยมอบเงินจำนวนหนึ่งให้แก่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด เพื่อสนับสนุนการแก้ปัญหายาเสพติด ต่อมาสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดได้นำเงินนี้ไปสมทบกับงบประมาณของสำนักงาน จัดตั้งเป็นกองทุนต่อต้านยาเสพติดขึ้น โดยขอใช้ชื่อว่ากองทุนแม่ของแผ่นดิน
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงห่วงใยมหันตภัยจากยาเสพติดซึ่งกัดกร่อนทำลายประเทศชาติ ครั้งเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเมื่อปีพุทธศักราช 2546 ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ผ่านเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือสำนักงานปปส.เพื่อสนับสนุนกิจกรรมของราษฎรอาสาที่ร่วมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของหมู่บ้านและชุมชน ต่อมาสำนักงานปปส.จึงจัดสรรงบประมาณร่วมสมทบและจัดตั้งเป็นกองทุนแม่ของแผ่นดินสื่อถึงความห่วงใยที่แม่ของแผ่นดินมีต่อราษฎรไทยตลอดมาโดยเน้นการรวมพลังชุมชนเข้ามาแก้ไขปัญหายาเสพติดตลอดจนฟื้นฟูวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นสร้างอาชีพเสริมรายได้พึ่งพาความเข้มแข็งของตนเองในการขจัดปัญหายาเสพติดบนพื้นฐานการให้อภัยทางสังคมยึดโยงกับความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจพัฒนาสู่ยุทธศาสตร์พระราชทานเศรษฐกิจพอเพียง
เอาแนวทางนี้ไปเผยแผ่ทั่วประเทศ ก็ปรากฏว่าเป็นไปได้อย่างมากเลยในชุมชนที่มีความจงรักภักดีอาศัยความจงรักภักดีของสถาบันมหากษัตริย์เนี่ยทำให้คนรวมกันได้ง่ายนะก็มีหลายหมู่บ้านที่ประสบความสำเร็จอย่างมากและก็ศึกษาแนวทางนี้กันด้วยกันครับ มีคนเลิกค้ามีคนเลิกเสพจำนวนมากด้วยแนวทางพระราชทานของพระองค์ท่านทุกคนพร้อม บอกว่าที่ผ่านมาช่างมันเริ่มต้นกันใหม่ตามแนวทางพระราชทานของพระองค์ท่าน แนวทางแรกคือแนวทางสันติวิธี แนวทางที่สองคือให้อภัยแนวทางที่สามคือภายใต้พระบารมีมี3ส่วนนั่นเองที่เป็นเรื่องง่ายๆที่ประชาชนเอาไปใช้ได้ก็ตราบใดประสงค์นิกรประชาชนยังมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ตราบนั้นกองทุนแม่ของแผ่นดินจะช่วยเหลือการแก้ไขปัญหายาเสพติดได้อย่างชัดเจนแน่นอน
ตลอดระยะเวลา 13 ปีที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้พระราชทานเงินขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินได้กลายมาเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในหมู่บ้านและชุมชนทั่วประเทศซึ่งทุกปีมีการจัดพิธีรับมอบเงินพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดินอย่างต่อเนื่องถึงปัจจุบันมีหมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดินรวมทั้งสิ้น 19,205 แห่งจาก 77 จังหวัดทั่วประเทศและปีมหามงคลที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบในปีนี้จะมีพิธีมอบเงินกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 942 ทุนในวันที่ 4 สิงหาคม และในวันสถาปนากองทุนแม่ของแผ่นดินวันที่ 25 พฤศจิกายนหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินทั่วประเทศพร้อมใจจัดกิจกรรมแสดงพลังความดีในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อเฉลิมพระเกียรติรวมทั้งเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจให้กับหมู่บ้านและชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดินทั่วประเทศ จากยุทธศาสตร์พระราชทานการเอาชนะปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นให้ได้อย่างถาวรจะต้องยึดถือการรู้รักสามัคคีและยุทธศาสตร์การพัฒนาแบบพอเพียงซึ่งทั้งสองหลักคิดพระราชทานล้วนแสดงให้เห็นถึงพระปรีชาญาณที่รู้ซึ้งอย่างแท้จริงว่าหากคนทุกหมู่เหล่าในสังคมละความแตกแยกละความขัดแย้งเชิดชูสามัคคีธรรมพึ่งพาพลังของตนเองรู้จักประมาณในตนไม่ฟุ้งเฟ้อก็จะเป็นเสมือนพลังอันมหาศาลที่จะร่วมกันเอาชนะภัยพิบัติต่างๆได้อย่างยั่งยืน
นี่แหละค่ะก็เป็นหนึ่งในพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านนะคะกองทุนแม่ของแผ่นดินซึ่งหลังจากที่พระองค์ได้พระราชทานนะคะก็มาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังคงมีอยู่ค่ะ
เพื่อเป็นเกราะคุ้มกันนะคะให้กับประสบนิกรชาวไทยอย่างเข้มแข็งค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปติดตามข่าวแรกกันนะคะที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและพวงมาลาพระราชทานหน้าหีบศพพลทหารทิวตะวันพลเยี่ยมที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา เย็นวานนี้ที่วัดหนองแมงดาราชบำรุง ตำบลป่าก่อ อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายเทพรัตน์ตันตยานนท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบให้กับครอบครัวของพลทหารทิวตะวันพลเยี่ยม กำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ 26 ธันวาคมที่ผ่านมา เพื่อเป็นการบำรุงขวัญและกำลังใจ
ต่อจากนั้นค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญพวงมาลาพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีวางที่หน้าหีบศพของพลทหารทิวตะวันพลเยี่ยมในการนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานไปวางที่หน้าหีบศพทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับศพผู้เสียชีวิตไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์พระราชทานน้ำหลวงอาบศพและพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษยังความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของกำลังพลอย่างหาที่สุดมิได้
พลทหารทิวตะวันพลเยี่ยม สังกัดกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติ ณ สมรภูมิบ้านหนองจาน อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว เมื่อวันที่ 26 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยศพของพลทหารทิวตะวันพลเยี่ยม มีกำหนดสวดบำเพ็ญกุศล ที่วัดหนองแมงดาราชบำรุง ตำบลป่าก่อ อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ ไปจนถึงวันนี้คือวันที่ 29 ธันวาคม และจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ 30 ธันวาคม 2568 ค่ะ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะคะกับครอบครัวของพลทหารที่เสียชีวิตในการนี้ด้วยนะคะ นอกจากพลทหารที่เสียชีวิตแล้วนะคะ เรายังมีพลทหารที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ ซึ่งได้รับพระราชกรุณานะคะจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการพระราชทานสิ่งของค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานมอบแก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชา ที่โรงพยาบาลค่ายสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายวิจิตรกิจวิรัตรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมอบแก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุปะทะในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาจำนวน 5 นายประกอบด้วย 1. พลทหารสุภกิจเที่ยงพลอย 2. สิบเอกปฏิภาณมั่นกู้ 3. จ่าสิบเอกธเนศสุขนอก 4. สิบเอกปฏิวัติจรเอกา 5. พลทหารพงพิสิทธิ์แสนเจ๊ก ซึ่งในขณะนี้นะคะก็อยู่ในระหว่างการรักษาตัวและก็ได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะจากทีมแพทย์และพยาบาลของโรงพยาบาลค่ายสุรนารี โดยพลทหารและญาตินะคะก็ได้รับสิ่งของพระราชทานต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ
ค่ะก็ขอให้พลทหารทุกท่านนะคะที่ได้รับการรักษาตัวอยู่ณเวลานี้นะคะก็ขอให้แข็งแรงโดยเร็วนะคะจะได้เผื่อจะได้ทันนะคะกลับไปฉลองปีใหม่กับครอบครัวที่บ้านค่ะ
ใช่แล้วค่ะนอกจากนี้ก็ส่งกำลังใจให้กับญาติๆของพลทหารทุกท่านด้วยนะคะ
เรามาดูกันที่เรื่องนี้กันบ้างนะคะพอเวลาที่อากาศเนี่ยเริ่มหนาวเย็นขึ้นนะคะก็จะมีเรื่องของการมอบผ้าห่มกันหนาวนะคะให้กับชุมชนในพื้นที่ห่างไกลนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันที่จังหวัดเลยค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 มอบผ้าห่มกันหนาวให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดเลย พันเอกณัฐชัยปัญญาสายผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 พร้อมด้วยส่วนราชการจัดกิจกรรมมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลหาดทรายขาวอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยจำนวน 150 ผืนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นทั้งยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับประชาชนในพื้นที่ปฏิบัติงานของหน่วยองค์การบริหารส่วนตำบลหาดทรายขาวอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยโดยในช่วงนี้จังหวัดเลยมีอากาศหนาวกับมีลมแรงอุณหภูมิลดลง 2-4 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 10-14 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 25-29 องศาเซลเซียสส่วนบริเวณยอดภูอากาศหนาวจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 5-11 องศาเซลเซียสค่ะทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดเลยนะคะได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นค่ะ
ค่ะจากนั้นนะคะท่านผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 พร้อมด้วยส่วนราชการได้เดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจและมอบผ้าห่มกันหนาวนะคะให้กับกลุ่มเปราะบางผู้ป่วยติดเตียงที่ตำบลหาดทรายขาวค่ะซึ่งเป็นการช่วยเหลือนะคะบรรเทาความเดือดร้อนจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นของจังหวัดเลยนะคะต้องบอกว่าจังหวัดเลยเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่อากาศค่อนข้างหนาวเลยค่ะตามคำขวัญเขาบอกว่าสุดหนาวในสยามนะคะก็หนาวจริงๆนะคะดูจากภาพนี่แบบเขาก่อไฟกันเลยนะคะ
อืม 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 ค่ะ ใช่ค่ะและที่สำคัญคือโดยส่วนมากจะมีผู้สูงอายุอยู่ในพื้นที่กันเยอะนะคะทำให้บางทีเนี่ยอาจจะหนาวมากกว่าคนอื่นๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยแหละค่ะก็ต้องมาก่อไฟผิงไฟกันนะคะเพื่อที่จะบรรเทาความหนาวในช่วงนี้นะคะดังนั้นการมอบผ้าห่มกันหนาวในช่วงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการบรรเทาความหนาวเย็นในเบื้องต้นนะคะให้กับพี่น้องประชาชนในอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะซึ่งพอพูดถึงเรื่องของภัยหนาวเนี่ยภาคอีสานหนาวกันทั้งภาคเลยนะคะเรายังมีอีกหนึ่งจังหวัดนะคะที่วันนี้ค่ะจะได้ไปร่วมนะคะมอบเป็นสิ่งของนะคะต้านภัยหนาวนะคะเดี๋ยวเราจะไปกันที่จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
อืม
หน่วยฝึกทหารนะคะเป็นนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 28 ค่ะได้จัดโครงการพี่รอดอปั่นน้ำใจต้านภัยหนาวค่ะในพื้นที่ของจังหวัดหนองบัวลำพู พันโทสุริยาสินสิริวัฒน์ค่ะท่านผู้บังคับหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 28 เป็นประธานค่ะในกิจกรรมมอบผ้าห่มกันหนาวนะคะตามโครงการพี่รอดอปันน้ำใจต้านภัยหนาวนะคะโดยพี่ๆค่ะนักศึกษาวิชาทหารที่มณฑลทหารบกที่ 28 ค่ะพร้อมด้วยสมาคมแม่บ้านทหารบกนะคะสาขาหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมทบ 28 ค่ะร่วมกันมอบผ้าห่มกันหนาวโอ้โหอันนี้มอบกันหัวสั่นเลยนะคะเด็กๆสนุกมากนะคะมีกิจกรรมมาให้ด้วยนะคะแน่นอนค่ะว่าอย่างที่เห็นในภาพเลยนะคะว่ามีทั้งกิจกรรมด้วยมีขนมค่ะอุปกรณ์เครื่องใช้ของเล่นเยอะแยะเลยนะคะมอบให้กับน้องๆค่ะซึ่งเป็นกิจกรรมที่หน้าเสาธง5นาทีให้ความรู้นะคะให้ความสำคัญนะคะในเรื่องของธงชาติไทยค่ะพร้อมทั้งการปลูกฝังอุดมการณ์ความรักชาติและก็กิจกรรมนันทนาการอย่างในภาพนี้นะคะเสริมสร้างความสัมพันธ์ค่ะท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่นเป็นกันเองนะคะเป็นความสนุกสนานให้กับน้องๆนะคะนักเรียนโรงเรียนเทพคีรีพิทยาคมค่ะที่บ้านเทพคีรีหมู่
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
7 ตำบลเทพคีรีอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
โดยที่ผ่านมานะคะหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 28 ก็ได้จัดกิจกรรมตามโครงการพี่รอดอปันน้ำใจต้านภัยหนาวนะคะพร้อมจัดชุดลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเปราะบางค่ะไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงผู้ยากไร้และผู้ป่วยทุพพลภาพนะคะพร้อมกับมอบผ้าห่มกันหนาวเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนตามนโยบายของกองทัพบกค่ะโดยพร้อมดำรงการช่วยเหลือในทุกมิติอย่างเต็มศักยภาพและบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการแก้ไขปัญหาด้วยความรวดเร็วโดยเฉพาะประชาชนที่อยู่ห่างไกลนะคะมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องได้รับผ้าห่มเพื่อใช้บรรเทาความเดือดร้อนในสภาพอากาศที่หนาวเย็นนะคะซึ่งเวลาพี่ๆรดไปแบบนี้เนาะความเป็นนักศึกษาวัยรุ่นอยู่นะคะก็
ค่ะ
อาจจะมีกิจกรรมอื่นๆนะคะไปมอบให้กับน้องๆที่โรงเรียนเทพคีรีพิทยาคมนะคะที่บ้านเทพคีรีอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูด้วยนะคะก็คือนอกจากผ้าห่มกันหนาวแล้วก็นี่แหละค่ะเป็นกิจกรรมดีๆนะคะเพื่อสร้างความสนุกสนานนะคะให้กับน้องๆที่สำคัญยังมีกิจกรรมที่ดีมากเลยก็คือ การให้ความรู้ในเรื่องความสำคัญของธงชาติไทยเพื่อปลูกฝังอุดมการณ์ความรักชาติให้กับน้องๆเยาวชนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็ถือว่าเข้ากับสถานการณ์ในช่วงนี้เลยนะคะเราจะเห็นได้ว่าที่นี่ก็เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะก็ยังต้องการนะคะความช่วยเหลืออย่างเพิ่มเติมค่ะ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้ามาติดตามข่าวกันต่อค่ะ
ถึงที่ทำงานยังวะ
ถึงแล้วรถโคตรติด ควันจากท่อไอเสียก็เยอะเกิน
เออ ก็จริงนะ รู้ไหมว่าพวกเนี้ยส่วนหนึ่งเกิดจากการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ที่ยังไม่สมบูรณ์ ปล่อยไอเสียทำให้เกิดฝุ่นพิษ PM 2.5 ไม่เพียงส่งผลต่อปัญหาสุขภาพของพวกเรานะ แต่ยังส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตจำนวนมาก
แล้วเราจะมีส่วนแก้ปัญหามลพิษเหล่านี้ได้ยังไง
การหันมาใช้รถพลังงานไฟฟ้าก็ช่วยได้นะ
เฮ้ย น่าสนใจนะ เพราะได้ยินว่าด้วยเทคโนโลยีของมอเตอร์พลังงานไฟฟ้า ทดแทนพลังงานเชื้อเพลิง ทำให้ไม่เกิดการเผาไหม้และสร้างมลพิษในชั้นบรรยากาศ แล้วก็ยังช่วยลดปัญหาพิษ PM 2.5 ได้อีกด้วยนะ
ใช่ แถมยังเป็นมิตรต่อพวกเราด้วย
เปลี่ยนเถอะจะได้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ข่าวเด่นทั่วอีสาน วิถีชีวิตท่องเที่ยว ศิลปะ วัฒนธรรม ข่าวสารบ้านเฮาเพื่อหมู่เฮาชาวอีสาน
ขี้หินแห่ดึกใส่หลังคา
ใช่ใช่เดี๋ยวก็เอาอันหินแห่นี่แหละ
ข่อยมากมาก
แล้วก็วาด
หินข่อยเบิดข่อยดึกขาดจ้าเด็กข้างทางแล้วก้อนซ้ำคำปั้น
เออ <laughs> โอ้
บ่ได้สนได้ว่าเฮียนไผข่อยนำมาอย่างเดียว
ค่ะ
โสข่าว ทุกมื้อวันอาทิตย์ 15 นาฬิกาฮอด 16 นาฬิกาทาง NBT ภาคอีสาน กดหมายเลข 11
กลับเข้าสู่รายการข่าวอีสานวันนี้นะคะ คุณผู้ชมยังอยู่กับพริงและก็น้องหนูดีค่ะ อย่างที่บอกตั้งแต่ในช่วงต้นเลยนะคะว่าช่วงนี้เข้าใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ
ค่ะ อืม
การเดินทางค่ะเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังมากๆซึ่งในช่วงนี้นะคะ
อืม
เราสองคนค่ะจะพาทุกท่านนะคะ ได้ไปติดตามนะคะว่าจะมีที่ไหนบ้างนะคะ ที่ตั้งจุดตรวจนะคะ แล้วก็ให้บริการแก่ประชาชนในช่วงของการเดินทางปีใหม่ค่ะ ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ เปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2569 ค่ะ พร้อมกับการประชุมเตรียมความพร้อมลดอุบัติเหตุในพื้นที่ ที่ห้องประชุมสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ มีการจัดประชุมคณะอนุกรรมการเฉพาะกิจ ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ พร้อมด้วยร่วมกับพิธีเปิดนะคะ ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2569
โดยมีนายไพฑูรย์พรหมสอนรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการเฉพาะกิจในระดับจังหวัดขณะที่พิธีเปิดศูนย์อำนวยการมีนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมรองปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานผ่านระบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์วิดีโอคอนเฟอเรนซ์จากห้องประชุม 1 ปภ.อาคาร 3 ชั้น 5 กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร นายไพฑูรย์พรหมสอนรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญได้กล่าวว่าการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนจำเป็นต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องค่ะไม่จำกัดเฉพาะแค่ช่วงเทศกาลเท่านั้นพร้อมกำชับให้ทุกภาคส่วนบูรณาการความร่วมมือในการรณรงค์และป้องกันอุบัติเหตุทางถนนอย่างจริงจังและมีประสิทธิภาพเพื่อลดจำนวนครั้งการเกิดอุบัติเหตุผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตให้ได้มากที่สุดค่ะทั้งนี้นะคะจังหวัดอำนาจเจริญได้กำหนดเป้าหมายช่วงเทศกาลปีใหม่ 2569 โดยอุบัติเหตุทางถนนต้องไม่เกิน 3 ครั้ง ผู้บาดเจ็บต้องไม่เกิน 2 ราย และผู้เสียชีวิตต้องไม่เกิน 1 รายนะคะ ภายใต้การรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย ลดความเร็ว ลดอุบัติเหตุนั่นเองค่ะ
แน่นอนค่ะว่าเป้าหมายของแต่ละจังหวัดเนี่ยจริงๆก็คืออยากให้เป็นศูนย์เลยนะคะไม่อยากให้เกิดเลยทั้งอุบัติเหตุทั้งการเสียชีวิตนะคะแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับพวกเราทุกคนด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะ
อย่างที่ขอนแก่นเองนะคะก็มีเหมือนกันนะคะพี่พิงก็คือโครงการรณรงค์ป้องกันอุบัติเหตุขับดีๆนี่โดยตำรวจภูธรีจังหวัดขอนแก่นนะคะก็มีการมาคิกออฟแล้วนะคะสำหรับโครงการขับดีๆในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2569 ก็จะมีการรณรงค์ในเรื่องของดื่มไม่ขับง่วงไม่ขับ
ค่ะ ขับดๆ ค่ะ อา ค่ะ
ขับช้าๆไม่ประมาทนะคะไม่เล่นโทรศัพท์นี่เลยสำคัญมากอันนี้สำคัญมาก
สำคัญ <chuckles> สำคัญค่ะ
แล้วก็คาดเข็มขัดนิรภัยสวมหมวกกันน็อกขับรถ